สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลุงตู่สู้
ครับ
ลุงตู่สู้
สู้
ทำให้ดีนะ
ครับ
อยู่ข้างในข้างในข้างนอก เป็นประชาชนแล้วเธอ อ๋อโอเค ไปด้วยกัน
ครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ
ท่านครับครับ
เอา ความเป็นห่วงใยมาฝากแล้วเดี๋ยวจะดูแล
ลุงตู่ต้องสู้
สู้
ลุงตู่สู้ คนนครรักลุงตู่
มีอะไรบอกผู้แทนเขา สวัสดีครับบอกผู้แทนบอกนายกบอกรัฐมนตรีเขาเข้าใจไหม เดี๋ยวนี่ใคร พี่ตู้แยงครับรักทุกคน
ครับผม
ใจต่อกัน สามัคคี ชาติไปรอด
น้ำจะมาจากทิศตะวันตกครับมา
นี่ก็ยัง
แต่ว่าตอนเดือนธันวาคมที่แล้วน้ำท่วม
เราต้องมีการพร่องน้ำก่อนหรือเปล่า ระบายพร่องน้ำก่อนหรือเปล่าระบายอยู่หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้เรามีปั๊มทั้งหมด4ตัวครับที่จุดนี้และมีเครื่องผลักดันน้ำของกรมชลประทานด้วย
จังหวัดพร่องน้ำให้ดีนะว่าจังหวัดไหนควรจะต้องพร่องแล้วถ้าดูพายุมรสุมเข้า
เอาแบน
คุณย่านะลูกครับครอบครัวนะจ๊ะรักคุณพ่อคุณแม่ปู่คุณย่านะลูกนะเป็นคนดีนะลูกนะ สุขภาพนะจ๊ะ โรงเรียนก็
ยายลองลบ ยายลองลบ
โตเร็วๆรักพ่อแม่เยอะๆนะลูกนะรักสามัคคีสำคัญที่สุด ความรักความสามัคคีความเป็นหนึ่งเดียวประเทศชาติพ้นภัย เชื่อผม
ขอบคุณมากครับท่านครับ
ทำไหนครับ